นะครับมีลูกนกเข้าเจ้าสองอีกแล้วนะครับ เจ้าสองคูแล้วครับ อยู่ใกล้ๆพะเนียดแล้วนะครับ ลูกนกนะครับ โอ้ฝั่งนู้นเขาก็ เสียงดังหน่อยนะครับ โอ้โหไม่น่ารอดนะครับเนี่ยครับไต่ขึ้นไปแล้วครับ ดูทรงแล้วครับ มีเสียงแมคโครด้วยนะครับฝั่งนู้นเขา น่าจะซ่อมแมคโครอะไรครับ <laughs> โน่นนะครับ โอเคครับก็มาลุ้นกันนะครับเจ้าสองจะทำแต้มเพิ่มได้หรือเปล่าครับ แต่ดูทรงแล้ว ไม่น่ารอดนะ อยู่ใกล้ๆพะเนียดแล้วนะครับ อาจถ้า น่าจะตกใจแมคโครหรือเปล่า เอาดึงสองดึงเจ้าสองก็ตกใจเหมือนกันนะครับ เฮ้แมคโครหยุดนะครับ แมคโครหยุดทำงานนะครับทีนี้ เจ้าสองเอา เจ้าสองเรียกแล้วครับ เมื่อกี้ตกใจแมคโครนิดนึงครับ เอาเข้ามาอีกแล้วนะครับตัวหนึ่งครับ ไม่รู้จะไล่กันออกหรือเปล่า เจ้าสองคูอีกแล้วครับ โอ้จิกใบไม้นะครับน่าจะหิวนะครับตัวนี้ <laughs> ลูกนกนะครับ ขนคอยังไม่ขึ้นนะครับ มองแล้วครับ มองพะเนียดแล้วครับ เข้ามาสองตัวนะครับ อยู่ ขวามือตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ กับพะเนียดเลยครับตัวหนึ่งนะครับ เดินหาเจ้าสองนะครับ โอ้โอ้ขึ้น น่าจะเหยียบพะเนียดแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้เหยียบคอนนะครับเหยียบพื้นพะเนียดเนาะ โอ้เข้ามาอีกแล้วครับ2ตัวครับ เข้ามาอีกแล้วครับ อันนี้ไม่น่าจะใช่ลูกนกนะครับ โอ้ยลูกนกจะเหยียบแล้วนะครับ ดอดคอนพะเนียดแล้วนะครับ โอ้เดินอยู่ซานพะเนียดนะครับ <laughs> เอามาลุ้นแพ็คคู่ครับ ลุ้นแพ็คคู่นะครับ ลูกนกอยู่ชานพะเนียดนะครับ แต่ว่าอีก3ตัวนี่กำลังมองอยู่ครับ มองลูกนกอยู่นะครับมองเจ้าสองอยู่ครับ โอ้ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วโอ้อยู่ใกล้ๆนะครับ โอ้ลุ้นแพ็คคู่ครับ ลุ้นแพ็คคู่นะครับแบบนี้ลุ้นแพ็คคู่นะครับ ถ้านุตัวนู้นเหยียบผมว่าแพ็คคู่แน่นอนนะครับ ตัวที่เข้าไปนี่มองอยู่นะครับ แต่ลูกนกอยู่ชานพะเนียดแล้วนะครับ เอาสองเอาโอ้เจ้าสองก็ เอา ลูกนกอย่าพึ่งขึ้นมานะจากชานนะ อยู่ตรงชานก่อนนะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ลูกนกเดินอยู่ อ้าวตัวนู้นมองแล้วครับ มองแล้วครับ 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 อยู่ชานพะเนียดนะครับตัวนู้น อีก ลูกนกที่เข้าก่อนนะครับ ตัวโน้นก็ไม่สู้นะครับเข้าไป ไม่สู้เจ้าสองนะครับ นะครับอีกตัวหนึ่งอยู่ชานพระเนียดนะครับ ตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับบนคอนนะใกล้ๆคอนแล้วนะครับ นั่นนะครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ชานพระเนียดแล้วนะครับ ตัวหนึ่งอยู่บนคอนนะครับ ถ้าตัวอยู่บนคอนเหยียบก็แพ็คคู่เลยนะครับ เพราะว่าลูกนกตัวเข้าก่อนนะเขารออยู่แล้วนะครับ เจ้าสองจะทำแพ็คคู่ได้หรือเปล่าครับ อันนี้ก็เริ่มเมื่อยมือแล้วนะครับ ปวดแขนแล้วนะครับ ไม่โดดสักทีครับ จ้องมองอยู่นะครับ ส่องแล้วนะครับส่องแล้วนะครับ ส่องแล้วนะครับผม มองคอนแล้วนะครับตัวอยู่ข้างบนนะครับ ไม่ยอมขยับเลยนะครับตัวนั้น อีกตัวหนึ่งขยับมาอีกแล้วนะครับ อุ้ย มีครูสู้กันอยู่นะครับ เสียงโตๆครับตัวเนี้ย ครูไล่เพื่อนอยู่นะครับ โอ้เข้ามาอีกแล้วครับเข้ามาอีกแล้วครับ โอ้เข้ามาตอนนี้4ตัวแล้วนะครับ ออกตัวหนึ่งนะครับ เข้ามาใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้ ลูกนกที่เข้าก่อนนะเดินนะครับ เดินลอดคอนพะเนียดนะครับ แต่อยู่ชานนะครับอยู่ชานพะเนียดแล้วนะครับ เขาลอดไปลอดมาอยู่นะครับ เจ้าสองคูอีกแล้วครับ โอ้โอ้ โอ้ยตัวที่เข้าก่อนจะกระโดดขึ้นไปหรือเปล่าเนี่ย มองคอนนั่นน่ะ นั่น นั่นเดินไปเดิน โอ้ อยู่เฉยๆก่อนลูก เดินอยู่แถวศาลพระเนียดนะครับ นะครับ ตัวนั้นก็มองนะครับ อ้าวจะกระโดดหรือเปล่าครับ โอ้จะกระโดดหรือออกครับ โอ้ มองนะครับมองนะครับ มองนะครับ ตัวข้างบนนะมองแล้วนะครับมองคอนแล้วนะครับ มองคอนพระเนียดแล้วนะครับ โอ้เดินนะครับเดินออกแล้วนะครับออก ตกใจนะครับตกใจมีรถวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็มีคนเดินไปเดินมาด้วยนะครับ โอ้โห ตัวที่อยู่ชานพระเนียดออกมาแล้วนะครับ โอ้โห อ้าวตัวนู้นหันมาใส่แล้วทีนี้ โอ้ยเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ เรียบร้อยแล้วครับไม่แพ็คคู่นะครับ ตัวลูกนกที่เข้าไปก่อนนะออกมาก่อนนะครับ ขยับออกมานิดเดียวตัวที่ดออยู่ คอนพระเนียดใกล้ๆคอนพระเนียดก็กระโดดเลยทีนี้ เจ้าสองจัดแล้วนะครับ1แต้มครับโอเคครับเดี๋ยวผมเอา มาให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันนะครับเอาตัวลงมาให้อาจารย์ทุกท่านชมกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ เก็บ ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเฉลยเจ้าสองนะครับ เป็นแต้มที่ 4ของเขานะครับ โอ้ลุ้นแพ็คคู่นะครับ แต่ว่า ตัวนั้นออกแป๊บเดียวนะครับ ตัวนี้ก็กระโดดเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาตัวออกมาให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เรียนโซ เลยครับ นี่นะครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็นลูกนกอยู่นะครับ ดูครับ ดูเสีย เต็มเลยเนี่ยครับ โอเคข้างนี้มีไหมครับ โอ้ มีเหมือนกันนะครับ นู่นนะครับ ของดีครับ ของดีครับ สวยครับสวย แต่ว่านกช่วงนี้ถ่ายขนนะครับ มอมแมมไปหมดเลยครับ โอ้ตะเขียบทีครับ ตัวผู้แน่นอนครับผม แต่ว่าน่าจะเป็นลูกรุ่นๆนะครับ นับหางก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครับ อุ้ยความเยอะครับ เป็นลูกนกนะครับ ลูกนกแบบรุ่นๆนะครับ มานะครับเจ้าสอง แต้มที่ 4ของเขานะครับ ต้นเดียวคนเดียวด้วยครับ <laughs> ตะเขียบทีอยู่นะครับ ทีแข็งอยู่นะครับ สองมา มานะครับ มานะครับ 1แต้มครับ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บนกก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาเจ้าสองขึ้นเล่นอีกนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็เก็บเจ้าสองลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ วันนี้เจ้าสองหมานนะครับ หมาน 1 แต้มนะครับ ลุ้นแพ็คคู่แล้วเนาะ สำหรับเจ้าสองนะครับ ก็เกือบนะครับ เกือบแพ็คคู่นะครับวันนี้ครับ เพราะว่าตัวที่เข้ามาก่อนนะครับ เขาอยู่ใต้เพนียดนะครับ ใต้คอนเพนียดนะเนาะ เขาก็เดินไปเดินมาอยู่ตั้งนานนะครับ เป็นลูกนกทั้งคู่นะครับ แต่พอตัวที่อยู่ใต้คอนเพนียดนะครับ เขากระโดดออกจากบินออกนะครับ แล้วก็ตัวที่ได้นะครับ ก็กระโดดเหยียบคอนเลยนะครับ โอ้โห ถือว่านิดเดียวเองนะครับ ถ้าโดดเร็วกว่านั้นนะครับ ตัวที่ได้โดดเร็วกว่านั้นนะครับ ผมว่าแพ็คคู่แน่นอนนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จะลาอาจารย์ทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องบุญเขาใหญ่สาย 2 ด้วยนะครับผม สุดท้ายก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม